วันนี้อยู่ที่หน้า ลานพระบรมราชานุสรณ์ของรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ ทำมาค้าขาย เจริญมั่งคั่ง แล้วก็ผูกมิตรทำสัญญากับต่างชาติ จึงได้เก็บ ภาษีเป็นเม็ดเป็นหน่วย ใส่ไว้ในถุงแดงนะ ช่วยชาติมา รอดพ้นจาก การถูกยึด ใน ยุคที่ ฝรั่งเศสมายึดนะ คราวนี้มาในยุคใหม่นี้ ก็ จะมี เรื่องราวที่เราจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ เรื่องราวที่จะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย ผมได้อธิบายไว้ได้เกริ่นไว้แล้วนะว่า มีความเข้าใจผิดอยู่ สร้างประเทศผิดตั้งหลักมาผิด เข้าใจผิด ไม่เคารพหลักสัจธรรมกัน ซึ่งผมยกตัวอย่างมา10ข้อ 10ข้อนะฮะ ที่ เมื่อคนไทยได้ฟังแล้วคนไทยจะอายตัวเองอ่ะไม่กล้าส่องกระจก เพราะว่าไอ้10ข้อเนี่ยท่านเข้าใจผิดเหมือนกัน เข้าใจผิดเหมือนกัน ก็เลยละอายตัวเองที่เฮ้ยเราเป็นคนไทยที่ ทำพูดง่ายร่วมทำร้ายชาติด้วยเหมือนกัน ทำประเทศ มีปัญหาไม่รู้จบเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่ง โดยความเข้าใจผิดนั่นเอง แล้วผิดกันทั้งประเทศเลย นะ ทำไมผมจึงมาพูดประโยคนี้ทำไมจึงกล้ากล่าวหาอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้มากล่าวหานะ แต่ว่าประเทศไทย ทำผิดหลักจริงๆ ผิดหลักจริงๆหลักเขามี หลักสัจธรรมอ่ะ แต่ว่าประเทศไทยไม่เคารพ ไอ้คนที่ไม่เคารพคือคนที่มายึดประเทศไทยนั่นแหละไอ้พวกที่มายึดอำนาจปกครองอ่ะ ไม่เคารพพวกนั้นอ่ะ เช่น คณะราษฎรนั่นเองมายึดร.7แล้วทำการปกครองอ่ะนี่คณะราษฎรไม่เคารพนั่นแหละ แล้วมันวางหลักประเทศมาผิด ทำให้คนเข้าใจผิด แล้วก็ตั้งมหาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นมา แล้วธรรมศาสตร์ก็สืบต่อมาก็สืบต่อผิดๆกันมาอีกอ่ะ นะ มันก็เลยเพี้ยนกันทั้งประเทศอ่ะเพราะว่า ธรรมศาสตร์เนี่ย เป็นจอมกิจกรรมทางการเมืองเลย แล้วก็เป็นกิจกรรมการเมืองที่ผิดหลัก โดยธรรมศาสตร์ก็ไม่รู้ตัว พวกอาจารย์มหาลัยก็ไม่รู้ตัวนะ ทางด้านการเมืองเนี่ย เขารู้แค่ 75% ผมจึงเปรียบให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่สอนอยู่เนี่ย นะรู้ไอ้หลักการสร้างชาติไทยเนี่ย 75% ทีนี้ท่านก็สงสัยผมเป็นใครวะ แล้วผมตอบตรงๆเลยผมคือชาวบ้าน ชาวบ้านกับอาจารย์มหาลัยเรียนเมืองนอกมาแล้วชาวบ้านบอกว่าไอ้ที่เรียนเมืองนอกมานะเป็นความรู้แค่ 75% เองแล้วชาวบ้านน่ะมันจะรู้ได้ไงไม่ไปเรียนเมืองนอก ชาวบ้านไม่ได้ไปเรียนหรอกครับเมืองนอกแล้วทำไมรู้อ่ะ เหตุที่รู้เพราะว่ามีอาจารย์นะมีอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์นี่แหละเป็นผู้รู้อาจารย์ ของไอ้สายผมเนี่ย เป็นผู้รู้ แล้วรู้แจ้งรู้ชัดด้วย รู้แบบแจ้งรู้อย่างชัด นะ รู้ของปัญหาประเทศนะ แต่เนื่องจาก เป็นคนส่วนน้อยอ่ะ ถึงรู้ไปไอ้คนส่วนมากมีวุฒิมันก็ไม่ทำตามอยู่ดี ประเทศก็ได้เพียงกันอยู่อย่างเงี้ยนะแต่คราวนี้โลกมาถึงยุคนี้แล้วมันจำเป็นที่จะต้อง เอาพูดกันตรงๆไปตรงไปตรงมานะมันพูดกันตรงไปตรงมาละ มันไม่ต้องมา มันหมดยุคมันแล้วอ่ะหมดยุคที่ต้องใช้ตัวแทนแล้วหมดยุคที่จะต้อง ติดกับดักกันอยู่เงี้ยถึงเวลาที่ประชาชน ทั้งประเทศตื่นได้แล้วเพราะว่าโลกมันมีดาวเทียมอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันอยู่แล้วมันไม่มีความจำเป็นต้องมาใช้สสพรรคการเมือง ทหารก็ไม่มีความจำเป็นต้องมายึดอำนาจอีกแล้ว ไม่ต้องมาทำรัฐประหารเพราะทหารมาทำรัฐประหารก็เพราะว่าไอ้พวกพรรคการเมืองนี่แหละครับมันเล่นเกมการเมืองน้ำเน่ากันอยู่ แต่ต่อไปนี้เขาจะไม่เล่นการเมืองน้ำเน่าแล้ว เพราะว่าเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของประชาชนไง ที่ผมจะต้องให้ประชาชนได้รู้ความจริงความถูกต้องอ่ะ ความถูกต้องที่ถูกต้องมากกว่าพวกอาจารย์ทั้งหลาย ทีนี้ก็ขอเชิญนักศึกษาทั้งหลายที่เรียนรัฐศาสตร์ นะรวมทั้งสี่นักเลย ไอ้นักรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ สังคมศาสตร์เอาสี่ศาสตร์เนี่ย นักศึกษานะ ไอ้สี่ศาสตร์เนี่ย ท่านเรียนจบมานะ แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ แก้ปัญหาประเทศได้หรอครับ เนี่ยเรียนจบมาแถมตกงานเนี่ยแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ พูดง่ายมันช่วยอะไรประเทศไม่ได้เลยช่วยครอบครัวก็ไม่ได้ช่วยตัวเองก็ยังไม่ได้เลย เรียนจบมาถูกไหมนักศึกษาทั้งหลาย ขอเชิญนักศึกษาทั้งสี่ศาสตร์เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ย รีบมาเรียนรู้งานของชาวบ้านองค์ความรู้ชาวบ้านเนี่ย นะ แล้ว ทำการเมืองโลกเลย ชาวบ้านเนี่ยเป็นชาวบ้านที่ทำการเมืองโลกนะครับ ชาวบ้านรู้เรื่องนะครับไม่ใช่ไม่รู้เรื่องรู้หลักนะครับ แต่ท่าน เข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยสมองมีแต่ขี้เลื่อย ไม่รู้เรื่อง ต้องรอพวกเรียนนอกเรียนสูงทั้งหลายมา แก้ปัญหาประเทศมา ตั้งประเทศแล้วมันตั้งกันผิดหมดอะ <laughs> ทุกวันนี้เราก็มีพวก เรียนนอกเรียนสูงทั้งนั้นอะนะแล้วก็ ไอ้คนรวย ตำแหน่งใหญ่โตอะไรพวกคือพูดง่ายไอ้คนที่เราเชื่อว่ามันเป็นพวกที่ดูแลประเทศพาประเทศไปได้เงี้ย ปรากฏว่าประเทศมันยังติดกับดักอยู่ไม่ได้ไปไหนอะก็ยังติดกับดักยังเลอะเทอะเละเทะกันอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยไม่ได้ดีขึ้นเลย นะคราวนี้ชาวบ้านจะ จัดการเพราะชาวบ้านมีอำนาจอธิปไตยแต่ชาวบ้านไม่รู้ว่ามีผมมาบอกให้ชาวบ้านได้รู้กันว่ามีอำนาจอธิปไตยนะจัดการเองดีกว่าไม่ต้องมารอตัวแทนละหมดยุคตัวแทน การเป็นยุคตัวจริงที่เราจะ บริหารประเทศเองละในยุค AI ใช้มือถือ ไม่ต้องไปต่อสู้ ไม่ต้องประท้วง ไม่ต้องยึดอะไรเลย ใช้บ้านของตัวเอง ไม่ต้องไปร่วมชุมนุมสุมที่ทางอะไร ไม่ต้องทิ้งบ้าน ไม่ต้องทิ้งหมู่บ้านทิ้งตำบลไปร่วมชุมนุมในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไม่ต้อง ท่านอยู่ที่บ้านทำที่บ้าน เพราะบ้านท่านอาจจะเป็นสภาชั้นสูง จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวผมอธิบายแต่ว่าไอ้10อันที่ท่านไม่เข้าใจเนี่ยแล้วผมจะอธิบายให้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่าไอ้10อันนั้นมันคืออะไร มันมีอะไรนะเอาละไอ้10อันเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบาย ขอไปคลิปต่อไปที่อธิบายนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ขอเชิญดูคลิปต่อไปที่จะอธิบายว่า10อันเนี่ยที่เราเข้าใจผิดคืออะไรนะแล้วท่านจะอายตัวเอง ท่านจะอายตัวเองไม่กล้าส่องกระจกหรอกครับส่องกระจกทีไรสะดุ้งทุกทีนะส่องสะดุ้งบอกเอ้ยฉันเป็น10เต็ม10เลยบางคนก็เออเต็ม10เลย เข้าใจผิด เออ ร่วมทำร้ายประเทศทางอ้อมโดยไม่รู้ตัวละอายอะละอายใจแบบนั้นแหละครับ ท่านจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ เอาละขอเชิญดูคลิปต่อไปนะขอเชิญครับคลิปนี้ของจบเพียงแค่นี้แม้ทำใจยินดีต้อนรับท่าน ที่ท่านจะร่วมเปลี่ยนประเทศไทยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยเราสร้างประเทศไทยเป็นประเทศมหาอำนาจใหม่ในยุค AI เป็นต้นแบบโลกในยุค AI นะ เป็นต้นแบบโลกเลย ขอเชิญครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางอริยะและประเสริฐที่คนไทยทุกคนต้องดูและต้องเป็นปรับตัวอัปเดตตัวเองด่วน ขอเชิญครับผมแอดธรรมจักรยินดีต้อนรับท่าน สวัสดีครับ